ในบันทึกข้อตกลงดังกล่าวนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่ช่วงของพิธีการเปิดโครงการอย่างเป็นทางการกันก่อนสู่ที่1หรือว่าแพ็กเกจที่1นี้นะครับ ก็จะไปกันทั้งหออัตลักษณ์นครน่านนะครับ ตลอดจนวัดพระธาตุเขาน้อย และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดน่าน
การบริหารส่วนจังหวัดน่าน ขอขอบพระคุณท่านชัยณรงค์วงศ์ใหญ่รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี
ทำมาไม่ได้ยาวนานขนาดนี้ อันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่อบจ.ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ นะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญ ก็ได้อบจ.ก็ได้ทุ่มเทลงไปเยอะนะรถสองคันที่เราเห็นอยู่ข้างนอกนะครับ อันนี้ก็วิธีคิดว่าเขาก็นำเอาความรู้ที่เขาได้เรียนเอากลับมาที่เมืองน่านนี่แหละเป็นเพราะการปลูกฝังในวัยนะก็อันนั้นก็จำเป็นแล้วครับนะ
ปีเดียว ปีเดียว 2 ปีเลยเหรอ
2 ปีเว้นไป2 ปีนะ ไม่เป็นไรอันนี้ให้อภัยได้นะครับ ไม่มีใครว่าอะไรนะแต่พอโควิดซาแล้วก็กลับมาทำอีกนี่สิที่เราสามารถตั้งแล้วก็ได้รับการสนับสนุนมาใช้ในโครงการนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวของฝากของที่ระลึก
เป็นโครงการที่พัฒนาแล้วก็ต่อยอดเรื่องของวัฒนธรรม ใช่แล้วค่ะหลังจากที่เราได้ทำ MOU หรือบันทึกข้อตกลงกันไป กิจกรรม Creative City เนี่ยทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งหลาย ๆ เมืองเนี่ยก็จะ
คุณพี่เงยหน้านิดหนึ่งนะคะ
ได้เป็น เมือง
โอเคค่ะ ถือปากกา
Creative
เศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเราเข้าโครงการ Creative
เจ้านะครับพระครูปลัดวัชรพงศ์วัชรปัญโยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านองค์กรตลอดจนผู้แทนของหน่วยงานต่างๆนะครับ ได้ร่วมบันทึกภาพพร้อมกันบนเวทีพร้อมทั้ง MOU นะครับ ซึ่งหลังจากนี้ทางอบจ.น่าน
จังหวัดน่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของพิธีเปิด และลงนามบันทึกข้อตกลงตามโครงการ
เชิญท่านร้องเลยครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ประมาณนั้นนะครับ หนังได้กี่คนนะ ได้
ที่จะได้แลกเปลี่ยนอะไรในถึงขั้นการนะคะ ก็คือว่าหน้าบุญ หน้าหน้าอิน หน้าหน้าเขี้ยว หน้าหน้าเรียวและหน้าหน้าคนนะคะ